แล้วก็เวลาให้ก็ไม่หวังสิ่งตอบแทนด้วยนะไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนรักของเราเราถึงให้ถ้าไม่ใช่คนรักเราเราก็ไม่ให้ นะให้แล้วก็ต้องทำดีกับเราถ้าเขาไม่ทำดีกับเราเราก็ไม่ให้หรือว่าเราเสียใจอันนี้ก็จะไม่เป็นบารมีเลยนะ แม้กระทั่งคนที่เขาโกรธเขาด่าเราหรือว่าเขาเป็นศัตรูกับเราถ้าคนจะบำเพ็ญบารมีก็ควรจะต้องให้ ของพระโพธิสัตว์นี่ไม่เลือกเลยนะให้หมดนะใครต้องการไม่ต้องการนี่ให้หมดเลยแต่ของสาวกนี่ต้องเลือก นะต้องเลือกว่า ให้อย่าให้เขาเดือดร้อนแล้วก็ควรจะเลือกให้กับผู้มีศีลก่อน เพราะเราต้องการอานิสงส์ใช่ไหมเราแค่อยากบรรลุเท่านั้นเองนะแล้วก็ต้องช่วยรักษาศาสนาด้วยเพราะว่าถ้าเราไปให้กับคนไม่รักษาศีลนะเดี๋ยวคนก็จะแห่กันมาบวช ก็ทำให้ศาสนานี้แย่มากขึ้นมากขึ้นนะ ถ้าโยมไปบำรุงดูแลพระที่ไม่รักษาศีลก็เท่ากับโยมไปสนับสนุนให้โจรปล้นบ้านเรา นั้นพุทธเจ้าไม่สรรเสริญ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้ทานอ่ะแล้วเราก็เลือกไม่ได้พระภิกษุมีศีลหรือไม่มีศีลก็ไม่รู้หรือบางครั้งรู้ว่าพระภิกษุรูปนี้ไม่มีศีลแต่เราจัดเตรียมข้าวของว่าจะให้ทานแล้วนะน้อมไปในพระอริยสงฆ์ นะให้เราน้อมไปในพระอริยสงฆ์นะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสังฆทานตามที่พระเจ้าสอนไว้นะเพียงแต่ว่าทำใจของเรานั่นเองว่าให้เราสละนะเราไม่ได้ตั้งใจในการอุปถัมภ์พระที่ไม่มีศีลแต่ว่าเราตั้งใจสละกิเลสตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขอโอกาสเจ้าค่ะ เราจะมักจะเจอปัญหาแบบนี้ว่า เขาอยากจะให้กับพระภิกษุสงฆ์แต่เขาก็ทราบว่าพระภิกษุสงฆ์รูปนี้อาจจะศีลบกพร่อง เขาก็บอกว่าเอาท่านมีคุณความดีอย่างอื่นท่านมีความรู้ สอนเราได้เพราะฉะนั้นมองข้ามไปเถอะ เมื่อถึงจุดนี้เราทำใจยังไง
ก็โจรเขามีความรู้อ่ะเขาก็จะสอนเราเราอยากจะเรียนกับโจรไหมล่ะ โจรเขามีหน้าที่อะไรโยม ปล้น แต่เขาก็มีความสามารถพิเศษอะไรหลายอย่างแล้วก็มาสอนเราแล้วสำคัญด้วยสิว่า ถ้าเกิดเราไปเรียนกับโจรแล้วอ่ะเดี๋ยวเวลาโจรเขาจะเรียกใช้เราเราจะต้องไปหาโจรไหม ก็เป็นอาจารย์เราใช่ไหม แล้วถ้าเขาจะเรียกใช้เราเดี๋ยวเผื่อเขาเรียกใช้เราไปร่วมปล้นด้วยล่ะ เราทำยังไงดีอ่ะ เราทำไงก็คือเราก็ไม่เรียนกับโจรนะดิ นะเพราะนั้นเนี่ยนะมันเป็นปัญหาซึ่งเนี่ยคนตัดไม่ขาดแล้วนิสัยคนไทยด้วยนะนิสัยคนไทยคือออมชอม เกรงใจออมชอมเพราะนั้น ไม่เป็นไรนะเราอยากได้ความรู้นี่นะเราก็ต้องเรียนกับท่านคราวนี้ท่านเรียกใช้ล่ะ เราก็ต้องไปพูดจริงนะ อรรถกถาเนี่ยท่านแสดงว่าไม่ให้กินร่วมไม่ให้นอนร่วมกับอลัชชีนะ ฎีกาปรับอาบัติด้วยถ้าเราไปรับอาหารจากอลัชชีไปนอนร่วมหลังคาเดียวกันกับอลัชชีแล้วก็ไปร่วมสังฆกรรมกับอลัชชีคือคนไม่รักษาวินัยเนี่ย เราก็กลายเป็นอลัชชีด้วย อรรถกถาแสดงว่า อลัชชีรูปเดียวทำให้พระภิกษุลัชชีแม้100 รูปกลายเป็นอลัชชีหมดเลย ด้วยการที่ไปกินร่วมนอนร่วมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยท่านกำชับมากว่าอย่าไปร่วมเด็ดขาดนะกับอลัชชี เพราะฉะนั้นยิ่งโยมเองเนี่ยนะโยมยิ่งห่างจากความเป็นพระโยมก็ยิ่งเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเราไม่ใช่พระ นะเราอยากได้บุญเราอยากได้ความรู้แต่โยมไม่รู้เลยว่าโยมกำลังสนับสนุนให้ศาสนานี้แย่ลงเรื่อยๆเพราะว่าอลัชชีไม่สามารถรักษาศาสนาได้นะ ภิกษุลัชชีเท่านั้นที่จะรักษาศาสนาได้แม้ว่าอลัชชีจะทรงคำสอนไว้มากมายแต่เขาไม่สามารถที่จะทำให้ผู้ที่ฟังผู้ที่มาเรียนรู้ศึกษาได้อบรมไตรสิกขาได้ เพราะว่าเขาจะไม่น้อมหรอกเวลาพูดถึงเรื่องศีลก็จะพูดข้ามๆไปเพราะถ้าพูดแล้วก็จะบาดใจตัวเองใช่ไหม นะเขาก็จะไม่สอนไม่นิยมให้โยมรักษาศีลให้เคร่งครัดหรอก นะเมื่อวานก็มีโยมมาปรึกษาไง พระก็บอกว่า เนี่ยโยมถวายเงินพระโยมไม่มีโทษหรอกนะพระเขารู้ว่าเขาจะต้องทำยังไง นะก็คือสนับสนุนให้โยมถวายเงินพระนั่นแหละ แต่ความจริงแล้วมันไม่มีการถูกต้องเด็ดขาดพระพุทธเจ้าแสดงว่า เราไม่กล่าวโดยปริยายไรๆเลยให้พระภิกษุมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องเงินทอง ไปรับจะไปจัดแจงอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นแต่ว่าอันเนี้ยนิสัยของไทยคือออมชอมเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เนี่ยศาสนาทุกวันนี้เป็นอย่างนี้นะแม้กระทั่งกฎหมายสงฆ์เนี่ยก็ยังยอมรับด้วยให้พระภิกษุรับเงินทองได้ นะก็เลยเลอะเลือนเปรอะเปื้อนมาก ถ้าใครจะบำเพ็ญบารมี ถ้าโยมไปทำผิดพระวินัยเนี่ยนะถ้าพระผิดพระวินัยให้รู้ว่าไม่เป็นบารมีโยมก็ไม่มีทางที่จะบรรลุธรรมะหรอกเพราะไม่มีปัญญา บารมียังไม่สามารถยังบำเพ็ญได้แล้วโยมจะไปบรรลุธรรมะได้ยังไง เพราะฉะนั้นก็บารมีก็ต้องเต็มก่อนจึงสามารถบรรลุธรรมะได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันจะทำความผิดพลาดให้พระศาสนาเราก็ไม่เอาเราก็ไม่เกี่ยวข้อง เราจะทำเฉพาะที่ถูกต้องเท่านั้นเพื่อเป็นบารมีเราอยากเจอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะถ้าอยากเจอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เคารพธรรมะแล้วทำไมจะต้องไปเรียนธรรมะกับพระที่ไม่เคารพพระวินัยนะ อันนี้เราก็ควรจะต้องพิจารณานะ
ครับขอโอกาสครับ กรณีถ้าเราไปงานศพอะไรเงี้ยครับเขาเชิญเราไป มอบปัจจัยอย่างเงี้ยครับ เราจะทำไงดีครับ
เราก็
เราเป็นเจ้าภาพเขา คือสมมติเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราเป็นเขาเชิญเราเป็นเจ้าภาพเรามอบดอกไม้สังฆทานแล้วก็มีซองด้วยอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเรากล้าจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากเลยนะโยม นะบอกให้คนวัดน่ะโยมไปเอาใบปรณามาให้หน่อย ทุกวันมันต้องมีใบปวารณาไปเอาใบปวารณามาให้หน่อยเนี่ยนะจะถวายพระองค์ละ500นะอ้าวเนี่ยคุณเก็บเอาไว้ผมให้คุณ100นะแล้วก็เอาใบปวารณาถวายพระ อ้าวแล้วก็ปวารณาไม่ต้องพูดก็ได้เพราะใบปวารณามันจะบอกไว้แล้ว ว่าให้เรียกร้องเอาจากไวยาวัจกรใช่ไหมอันนี้คือเราถูกต้องเด็ดขาดเราไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องการทำให้ศาสนาเสื่อมแต่ถ้าพระเขาจะไปเรียกร้องเอาจากคนวัดมาเรื่องของเขาแล้ว แต่เราทำถูกต้องแล้ว ถ้าเกิดเราจะอนุเคราะห์ก็คือเราก็อาจจะประกาศด้วย นะผมได้เรียนพระวินัยมาแล้วไม่ถวายเงินพระนะครับเพราะฉะนั้นในซองนี้เป็นใบภาวนานะครับพระคุณเจ้านะช่วยไปเรียกร้องถ้าต้องการสิ่งใดที่สมควรแก่สมณะก็ไปเรียกร้องเอาจากไวยาวัจกรอาจจะประกาศคนอื่นเขาจะได้รู้ด้วยไงว่าให้เงินพระไม่ได้
ครับขอบคุณครับ
ใช่ มันก็ต้องเข้มแข็งอ่ะเพราะยุคนี้นะถ้าโยมคล้อยตามสังคมนะ คล้อยตามธรรมะหรือคล้อยตามอธรรม ทุกวันนี้คล้อยตามสังคมคล้อยตามธรรมะหรือคล้อยตามอธรรม นะส่วนใหญ่เป็นอธรรมทั้งนั้นเลยนะ งั้นถ้าโยมอยากจะอยู่กับโลกโยมก็คล้อยตามไป แต่ถ้าไม่อยากอยู่ในโลกอยากออกจากโลกอยากออกจากวัฏฏะก็ต้องสวนกระแส ปลาเป็นกับปลาตาย ถ้าลอยตามน้ำจะเป็นปลาอะไร นะปลาเป็นก็ต้องทวนน้ำทวนกระแสนะเขาเรียกว่าปฏิโสตัง โยมรู้จักไหมปฏิโสตัง ปฏิโสตังเป็นชื่อของอะไรรู้ไหม ปฏิโสตังอาจารย์เคยได้ยินไหมครับ ปฏิโสตังคือ อริยมรรคนะ ปฏิโสตังคืออริยมรรคเป็นการทวนกระแสของโลก นะทำให้ถึงพระนิพพานกระแสก็คือพระนิพพานปฏิโสตังก็คือทวนขึ้นไปที่จะถึงพระนิพพานนะ อันหนึ่งพระโพธิสัตว์เนี่ยย่อมไม่ให้ทานโดยประสงค์จะลวงหรือประสงค์จะทำลายผู้อื่น นะให้โดยที่จะลวงหรือจะทำลายคนอื่นนี้ไม่มีนะ ย่อมให้โดยมีจิตไม่เศร้าหมองเท่านั้นก็คือไม่มีจิตโลภไม่โกรธแล้วก็ไม่โง่เขลาไม่หลงในการให้ทาน ย่อมไม่ให้แม้ทานที่ใช้วาจาหยาบนะให้แล้วก็ดุด่าเข้าไปด้วย หน้านิ่วคิ้วขมวด นะขออยู่นั่นแหละขอไม่เลิกสักที แต่ย่อมให้โดยพูดน่ารักพูดก่อนพูดพอประมาณ นะไม่ใช่ให้เขาแล้วก็พูดจำจีจำชัยอยู่นั่นนะ อันนี้ก็ไม่เป็นบารมีนะโยม นะก่อนจะให้ก็ต้องมาซักซ้อมก่อนว่าก่อนนี่ห้ามทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ นะจู้จี้ตลอดเลยนะให้รู้ว่ามันก็เป็นทานเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นบารมีหรอก โลภะธรรมมีประมาณยิ่งในไทยธรรมไหน ติดข้องในวัตถุใดนะเพราะความพอใจอันโอฬารก็ดีเพราะสะสมมานานก็ดีเพราะความอยากตามสภาพก็ดีพระโพธิสัตว์รู้อยู่บรรเทาไทยธรรมนั้นโดยเร็วทีเดียวแล้วแสวงหายาจกให้ ติดข้องในวัตถุไหนเนี่ยนะรู้ขึ้นมาแล้วอ่ะโอ้ยนี่กิเลสเรามันจะพอกพูนเพราะวัตถุนี้ถ้าเก็บเอาไว้นานๆนี่นะเดี๋ยวโลภะมันจะต้องเกิดขึ้นอีกมากเลยหาคนให้ดีกว่า ดูที่ว่าฉลาดหรือไม่ฉลาดนะของเราอะไรดีๆเก็บไว้ดีกว่าของอะไรไม่ดีให้คนอื่นดีกว่า <laughs> เป็นอย่างนี้หรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนี้นี่ไม่เป็นบารมีนะโยม อันหนึ่งวัตถุที่พึงให้ใดมีเล็กน้อยแม้ยาจกก็ปรากฏแล้วไม่คิดแม้ว่าเบียดเบียนตนแล้วให้อยู่ซึ่งวัตถุที่พึงให้นั้นยังยาจกให้นับถือเหมือนอกิตติบัณฑิตฉะนั้น แม้มีของอยู่เล็กน้อยนะ แต่ก็ไม่หวงแหนเลย นะยินดีในการที่จะให้ไม่คิดว่าเป็นการเบียดเบียนตัวเอง อกิตติบัณฑิตเนี่ยก็เป็นลูกเศรษฐีนะเกิดมาก็มรดกกองไว้แล้วนะพอพ่อแม่ตายหมดพวกคนจัดการมรดกก็มาเรียกนี่ทรัพย์ส่วนนี้ของปู่ของตาของย่าของยายของพ่อของแม่ท่านให้บริโภคนะ ท่านบอกว่าแล้วทำไมคนพวกนี้สะสมทรัพย์ไว้มากมายทำไมไม่เอาไปด้วยล่ะ คนพวกนี้ไม่ฉลาดเลยเราจะเอาไปด้วย ทำไงไปบอกพระราชาบอกว่าจะสละทรัพย์ ก็สละทรัพย์ให้พวกขอทานพวกคนต้องการทรัพย์เนี่ยมาเอานะแจกเงิน7 วันก็ยังไม่หมดเลยบอกว่าใครอยากได้เท่าไหร่เอาไปเท่านั้นเลยไม่เอาแล้วออกบวชเลย นะออกบวชก็เข้าป่าประพฤติพรหมจรรย์นะฉันใบไม้ นะบริโภคใบไม้ไม่มีซอสแม็กกี้เกลือก็ไม่มีนะเอาใบไม้มาต้มนะแล้วก็กินใบไม้ใบหมากเม่า นะถ้ามีผลไม้ผลหมากเม่าก็กินผลไม้ถ้าผลไม้ไม่มีก็เอาใบมาลวกน้ำแล้วก็กินอย่างเงี้ยทุกวันเลยจนกระทั่งท้าวสกะลงมาทดลองดูว่าเอ๊ะ นะไอ้ฤาษีตัวนี้นี่ปรารถนาตำแหน่งเราหรือเปล่าจะมาชิงตำแหน่งเราหรือเปล่า นะท้าวสกะก็เดือดร้อนนะแท่นราชอาสไอ้อาสนะของท่านก็แข็งกระด้างขึ้นมา ก็เลยแปลงเป็นพราหมณ์ลงมาขอทาน อกิตติดาบสเนี่ยกินแต่ใบหมากเม่าพราหมณ์มาขอก็ไม่มีอะไรจะให้ก็ต้องให้สิ่งนี้แหละดีที่สุดแล้ว พอให้เสร็จก็ไม่ได้หาใหม่ด้วยนะเข้าฌาน นะวันรุ่งขึ้นก็มาอีกก็ต้มใบหมากเม่าเสร็จรอให้มันเย็นนะพอ ขอทานมาก็เลยให้อีก3 วันนะ คิดถึงโอ้โหเราให้สิ่งที่นะดีที่สุดแล้วนะ ได้ประพฤติสิ่งที่สมควรก็ปีติปราโมทย์แล้วก็เข้าฌาน พราหมณ์ขอทานที่เป็นท้าวสักกะแปลงก็เลยมาถามนะบอกว่าท่านเนี่ยให้ทานถึง3 วันเลยเนี่ย นะท่านให้เพื่อต้องการอะไรเนี่ย พระโพธิสัตว์บอกว่าถึงแม้ท่านจะมาถึง100 วันเราก็จะให้ทั้ง100 วันนั่นแหละ นะเราไม่ต้องการอย่างอื่นหรอกแต่เราต้องการประพฤติพรหมจรรย์เพื่อถึงที่สุดแห่งทุกข์นะ ท่านก็พูดดีก็เลยให้พรท้าวสักกะก็เลยให้พร ท่านก็ประกาศตัวเองนะว่าท่านเป็นท้าวสักกะไม่ได้เป็นขอทานหรอกจะมาทดลองท่านเท่านั้นเองนะว่าท่านให้ทานเนี่ยเพื่อปรารถนาตำแหน่งท้าวสักกะหรือเปล่าแต่พระโพธิสัตว์ก็บอกว่าไม่ได้ปรารถนาตำแหน่งนั้นหรอกปรารถนาสัพพัญญุตญาณ นะก็เลยให้พร พระโพธิสัตว์นี่ขอพรแต่ละอย่างนะขอให้อย่าเจอคนพาลขอให้อย่าได้ยินคนพาลอย่าได้เสวนาอย่าได้คบค้ากับคนพาลขอให้ได้แต่คบบัณฑิตให้เจอบัณฑิตนะเพราะว่าคนพาลกับบัณฑิตนั้นแตกต่างกันนะคนพาลไม่ประพฤติธรรมบัณฑิตประพฤติธรรมอยู่ใกล้คนพาลนั้นมีแต่เลวลงลดลงคุณธรรมเสื่อมลงแต่อยู่ใกล้กับบัณฑิตก็ทำให้คุณธรรมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะจนกระทั่งก็ขอพรโดยในย่างการแสดงธรรมนั่นแหละจริงๆไม่ได้ขอไม่อยากได้อะไรหรอกเพียงแต่ว่าอยากจะแสดงธรรมให้ท้าวสักกะรู้เท่านั้นเอง นะในสุดก็เลยขอพรสุดท้ายบอกว่าให้ท้าวสักกะอย่าได้กลับมาหาท่านอีกนะ ท้าวสักกะก็เลยแปลกใจว่าคนทั้งหลายเขาอยากจะเห็นท้าวสักกะนะอยากจะเห็นเทวราชมหาเทวราชทำไมท่านถึงไม่อยากเจอมันมีโทษอะไรหรือ นะท่านก็บอกว่าผิวพรรณของท่านน่ะมันงดงามมากรัศมีเปล่งปลั่งเลยนะเป็นอารมณ์ที่อิทธารมณ์อย่างยิ่งเลยตบะพึงแตกไปเพราะได้พบกับท่านนี่แหละ จริงๆแล้วไม่แตกหรอกเพียงแต่ว่าไม่อยากคลุกคลี เขาเรียกว่าไล่ทางอ้อม นะบอกว่าขอให้อย่ากลับมาอีกเลยนะเพราะเดี๋ยวกลัวตบะจะแตกนะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้ามีน้อยก็ให้น้อย นะไม่คิดว่าเป็นการเบียดเบียนหรอกแต่ว่าเป็นการบำเพ็ญบารมีคนมีมากๆแล้วก็ให้ตามสมควรของเขากับคนมีน้อยๆแล้วให้หมดตัวใครมีอานิสงส์มากกว่ากัน เพราะว่า สละกิเลสได้มาก สละความยึดถือได้มาก นะถ้ามีสักพันล้านแต่ว่าให้100,000กับคนมี100 เดียวแล้วก็ให้100 เดียว นะอันเนี้ยมันแสดงว่าคือให้หมดตัวไง ให้สละความยึดถือสละกิเลสได้มาก อันหนึ่งพระมหาบุรุษเมื่อบุตรภรยาทาสกรรมกรบุรุษของตนขอแล้วไม่ได้กำหนดหมายในบุรุษเหล่านั้นย่อมไม่ให้โดยถึงความโทมนัสแก่ยาจกทั้งหลาย แต่กำหนดหมายโดยชอบทีเดียวถึงความโสมนัสแล้วย่อมให้ก็คือ คนมาขอนะมีบุตรมีภรรยามีข้าทาสของตัวเองก็ดูแล้วแหละว่าไม่เดือดร้อนนั้นให้ไปก็ไม่เกิดความโทมนัส นะมีแต่โสมนัสอย่างเดียวนะเพราะนั้นก็ให้แบบมีปัญญาไม่ใช่ให้แล้วก็ต้องมาทะเลาะกับลูกกับเมีย นะเฮ้ยทำไมให้ไปทำไมนะวุ่นวายแล้วก็มาเดือดร้อนในภายหลังนะ อันหนึ่งเมื่อจะให้รู้อยู่ย่อมไม่ให้แก่ยักษ์รากสดปีศาจเป็นต้นหรือแก่มนุษย์ผู้ทำการงานหยาบช้า คือถ้าให้ไปแล้วเกิดโทษกับเขาเช่นเราจะให้ข้าทาสบริวารนะแต่ว่ารู้ว่าคนนี้เป็นยักษ์หรือว่าเป็นเพชฌฆาตแล้วเขาเอาไปฆ่า นะถ้ารู้อยู่อย่างนี้จะไม่ให้นะ แต่ว่ามีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง นะชื่อพระเจ้าอะไรนะพระมังคละใช่ไหมพระมังคละพุทธเจ้า มี พราหมณ์มาขอลูกนะแล้วท่านก็ให้ลูกไป ไอ้พราหมณ์คนนั้นเป็นยักษ์ปลอมมานะก็ท่านก็หักคอเลยอ่ะแล้วก็กินเลือดต่อหน้าเลยกินต่อหน้าเลยนะ พระโพธิสัตว์นี่ท่านมนสิการนะว่า ทานเราให้ดีแล้วหนอท่านไม่เกิดเดือดร้อนใจเลยนะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าองค์นี้ตอนนี้เป็นพระโพธิสัตว์ท่านให้อย่างนี้นะหลังจากที่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยรัศมีของท่านเนี่ยแผ่ไปไม่มีที่สุดเป็นปกติ แต่ของพระพุทธเจ้าของเรานี่แค่1 วา 80 ศอกนะ80 ศอกในปกติแต่ว่าจะแผ่ไปแค่ไหนก็ได้ แต่ของพระสุมังคละพุทธเจ้านี่ไม่มีประมาณเป็นปกติเลย นะ
ก็โยมได้ยิน
ใช่เหรอ เดี๋ยวลองไปดูนะอโนมัทสี สุมังคละมากกว่านะ อโนมัทสีนี่มันแค่แสนกับ ปทุมุตตระแสนกับอโนมัทสีไม่รู้เท่าไหร่นะเดี๋ยวลองไปดูสักกันนะมีพระเจ้าองค์หนึ่งอ่ะ ที่ท่าน รัศมีไม่มีประมาณเชิญพรว่าไง
นมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะโยมขอถามว่าสมัยพุทธกาลน่ะพระพุทธเจ้าเข้าสมาบัติ แล้วก็ออกมา พระภิกษุฆ่าตัวตาย คืออันนี้เหตุมาจากไหนที่ข้า ถามพระอานนท์ว่าพระภิกษุหายไปไหนเจ้า แต่นี้
อาจารย์พร คือพระพุทธเจ้านั่นแสดง อสุภกรรมฐาน นะท่านแสดงอสุภกรรมฐานเพราะว่าภายในพรรษาเนี่ยพระภิกษุเนี่ยจะต้องฆ่าตัวตายคือจะต้องตาย
อ๋อค่ะ
พรรษาเนี่ยพระภิกษุจะต้องตายโยมเคยเห็นคนฆ่าตัวตายไหม นะ
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นคนฆ่าไม่รู้ข่าวคนฆ่าตัวตายมั้งเลยเหรอ
อ๋อรู้เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
นะคนฆ่าตัวตายโดยเฉพาะในเมืองนอกเนี่ยมีเยอะนะ เศรษฐียังฆ่าตัวตายเลยโยม นะโดยเฉพาะไอ้คนที่ถูกลอตเตอรี่ ถูกแจ็คพอตอเมริกาแจ็คพอตนี้เท่าไหร่ โอ้โหเป็นไม่รู้กี่ร้อยล้านพันล้านเลยนะแต่ว่าไอ้คนที่เป็นเศรษฐี ในสุดมันฆ่าตัวตายนะเพราะว่ามันไม่เคยรวยมาก่อน พอรวยแล้วเนี่ยมันใช้ชีวิตไม่เป็น มันใช้ชีวิตเหลวไหลครอบครัวแตกแยกเลยนะลูกติดยาเสพติดภรรยามีชู้วุ่นวายไปหมดเลยในสุดก็แล้วส่วนใหญ่นี่เขาจะมีมูลนิธิเลยนะใครถูกลอตเตอรี่ปุ๊บเขาจะไปสัมภาษณ์ไว้เลย นะทุก3 เดือนก็จะสัมภาษณ์แล้วก็ทำสถิติออกมาว่าคนถูกลอตเตอรี่ส่วนใหญ่แล้วไม่มีความสุขเลยไม่ใช่สุขครั้งแรกวันแรกเท่านั้น พอหลังๆไปปุ๊บมันก็จะเริ่มทุกข์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าสิ่งที่ได้มาโดยง่ายนะมันจะเสียหายไปโดยง่าย ของพระพุทธเจ้าเนี่ยไอคนที่ฆ่าตัวตายทั้งหมดให้รู้เลยนะว่าในอดีตเนี่ยนะก็ต้องเคยฆ่าตัวตายมาก่อนหรือว่าไปทำอกุศลกรรมเบียดเบียนสัตว์อื่นมานะกรรมให้ผลก็ทำให้มีการคิดจะฆ่าตัวตายได้ ของพระภิกษุ500รูปนี้ในอดีต เคยไปเป็นนายพรานแล้วก็ร่วมกันอยู่หมู่บ้านเดียวกันร่วมกันไปต้อนสัตว์เข้ามาสัตว์มันเยอะอะสมัยก่อนนะ ไปต้อนสัตว์แล้วก็ล้อมคอกแล้วก็ฆ่ากินกัน นะเพราะนั้นเนี่ย มาเกิดในสมัยครั้งพุทธกาลก็เป็นพระภิกษุ500แล้วก็อกุศลกรรมมันจะให้ผลนะคือพรรษาเนี้ยจะต้องตายกันทุกคนเลย500เนี่ยนะ คราวนี้พระพุทธเจ้าก็รู้แล้วว่าเนี่ยนะถ้าพระองค์ไม่ได้ไปอยู่ในกุฏิคือถ้ายังอยู่ตามปกติเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะมาทูลนะบอกอ้าวพระภิกษุตายแล้วรูปหนึ่งฆ่าตัวตายถูกนะฆ่าตายอย่างนั้นอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอกุศลกรรมที่ตามมาให้ผลจริงๆ ถ้าแก้ได้พระเจ้าก็จะแก้ไขแต่พรรษานี้แก้ไม่ได้นะท่านก็เลยบอกว่าตอนนี้เราจะอยู่เงียบๆเนี่ยนะ3 เดือนห้ามใครเข้าหา นะเฉพาะคนที่เอาอาหารไปถวายเท่านั้น พระเจ้าก็แสดงอสุภกรรมฐานให้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้พระภิกษุไปอบายภูมิ นะก็สอนอสุภกรรมฐานให้นะแต่ละองค์ก็ไปปฏิบัติเจริญอสุภกรรมฐานก็รังเกียจร่างกายนี้มาก แต่ว่าเจริญแล้วเป็นกุศลนะ เจริญอสุภกรรมฐานเห็นว่าร่างกายเนี่ยมันปฏิกูลจริงๆไม่มีอะไรที่มันสะอาดเลยอ่ะเป็นสิ่งสกปรกแล้วก็เป็นอกตัญญูนะเป็นสิ่งที่มันเป็นภาระแก่เรามากเลยนะ ทุกคนเนี่ยได้รับระเบิดมาคนละหนึ่งลูก รอเวลาระเบิดเท่านั้นเอง ถูกไหมโยม นะเพราะนั้นถ้าระเบิดนี้เนี่ยนะหรือไอ้เจ้าก้อนทุกข์เนี่ยโยมไม่บริหารให้ดีๆนะโยมก็มีแต่ทุกข์กับทุกข์อย่างเดียว แต่ถ้าเราบริหารมันดีนะก่อนที่มันจะระเบิดเราก็ยังมีความสุขบ้างเราก็เตรียมตัวในการที่จะทำให้เกิดความสุขในอนาคตและก็ปัจจุบันก็ได้ความสุขด้วยแต่ถ้าโยมไปหลงร่างกายนี้นะมันมีแต่ทุกข์อย่างเดียวแน่นอน พระพุทธเจ้าก็แสดงอสุภกรรมฐานพระภิกษุก็เจริญกันบางท่านก็ได้ฌานบางท่านก็ได้กามาวจรกุศลนะแล้วก็เบื่อหน่ายในร่างกายนี้มากก็เลย ผลัดกันฆ่าตัวตายก็มี ฆ่าตัวเองก็มีนะ แล้วก็บางคนก็ไปจ้างคนวัดเนี่ยบอกว่าเอ้ยถ้าเจ้าฆ่าเราเนี่ยเจ้าจะได้บาตรจีวร เอาบาตรจีวรไปเลยบาตรจีวรมีค่านะสมัยก่อนเนี่ย นะไอ้คนวัดเนี่ยมันก็ฆ่าพระภิกษุวันละ2 รูป5 รูป10 รูป20 รูป นะมันก็ฆ่าทุกวันจนกระทั่งหมดเลยแม้กระทั่งมีพระอรหันต์ด้วยนะ พระโสดาบันพระอริยบุคคลก็มีมันก็ไปถามพระอริยบุคคลบอกว่าท่าน นะถ้ายังไม่พ้นผมจะส่งให้พ้นเอาไหม นะพระภิกษุก็นิ่งถ้านิ่งถือว่าเป็นการยอมรับนะ มันก็ฆ่า พอออกพรรษามาก็ พระพุทธเจ้าก็ถามพระเจ้ารู้อยู่แล้วแต่ว่าจะแสดงธรรม ก็เลยถามว่าพระภิกษุหายไปไหนกันหมดพระอานนท์ก็ทูลบอกว่าพระองค์แสดงอสุภกรรมฐานพระภิกษุก็เลยเจริญอสุภะแล้วก็เบื่อหน่ายฆ่ากันตายหมดขอให้พระพุทธเจ้าแสดงกรรมฐานกองอื่นเถิดพระเจ้าข้าแต่ความจริงแล้ว การให้อสุภกรรมฐานคือการป้องกันไม่ให้ พระภิกษุ500รูปไปอบายภูมิแต่ละองค์ไม่มีใครไปอบายภูมิเลยนะ ไปพรหมโลกก็มีไปเทวโลกก็มีแล้วก็เป็นพระอริยบุคคลก็มีปรินิพพานก็มีด้วย นะไอ้เจ้าคนวัดนี่ได้บาปเป็นอันมากเลย เข้าใจแล้วนะ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ก็เวลาให้ก็จะไม่ให้โดยที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะแม้กระทั่งพระเวสสันดรเนี่ยให้ พระนางมัทรีหรือว่า กัณหาชารีไปเนี่ยไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อนเพราะว่ากัณหาชารีเขาตั้งตนเองว่าเขาจะเป็นผู้ที่เป็นวัตถุในการให้ทานมาแล้ว แล้วพระเวสสันดรก็มีปัญญารู้ด้วยว่าสามารถที่จะช่วยเขาได้ในอนาคตแน่นอน ก็คือถ้าเราได้บรรลุเป็นพระเจ้าเราช่วยคนเหล่านี้ได้หมด นะเพราะนั้นไม่ได้ทำให้เดือดร้อนนะ ถ้าเราให้อะไรไปแล้วทำให้ใครเดือดร้อนอันนั้นไม่เป็นบารมีด้วยนะ เราจะให้สิ่งใดก็แล้วแต่ไปทำให้คนเราเดือดร้อนหรือว่าผู้รับเดือดร้อนนะก็ไม่เป็นบารมี แล้วก็ไม่ให้ที่จะทำให้เขาเกิดบาปด้วยนะ ให้สัตว์นะให้เขาไปฆ่าอย่างเงี้ย เพราะนั้นพวกรากสดปีศาจหรือว่าคนที่ทำงานหยาบช้าเป็นพวกเพชฌฆาตอะไรพวกนี้เราก็จะไม่ให้มนุษย์ไม่ให้สัตว์เดรัจฉานก็เข้าไปเพราะว่าเดี๋ยวเขาเอาไปฆ่า เหมือนอย่างนั้นแม้ราชสมบัติก็ไม่ให้แก่คนเช่นนั้นคือคนที่ไม่มีอำนาจวาสนาคนไม่มีคุณธรรมไม่ให้ราชสมบัติเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ไปข่มขู่ไปเบียดเบียนประชาชนใช่ไหม ไม่ให้แก่ผู้ที่ปฏิบัติเพื่อความไม่เป็นประโยชน์เพื่อทุกข์เพื่อความพินาศแก่โลก แต่ผู้ใดตั้งอยู่ในธรรมคุ้มครองโลกโดยธรรมย่อมให้แก่ผู้นั้นพึงทราบการปฏิบัติในทานภายนอกดังนี้ก่อน เพราะฉะนั้นเวลาจะให้นะเราก็ต้องมีโยนิโสมนสิการมีการคิดมีการพิจารณากันว่าให้แล้วเนี่ยเกิดประโยชน์มากไหมแก่ตัวเองเราสละกิเลสได้จริงหรือเปล่าแก่คนอื่นล่ะคนอื่นเขาได้ประโยชน์จริงไหมถ้าให้แล้วเขาไม่ได้ประโยชน์มีแต่เสียประโยชน์แสดงว่าเราไม่มีปัญญาในการให้